มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกดเงา7กันนะครับเพื่อนๆก็กดไปนะครับที่อาวุธเงานะเดี๋ยวผมขอซื้อใต้วิพรสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับขาดอีกแค่97เหรียญเท่านั้นนะ กดไปครับ97เหรียญราคาก็เกือบแสนคิตตันอยู่นะครับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกดเงา7กันแล้วนะครับโอกาสสำเร็จ 65% เลยนะมันต้องมาแล้วแหละก็กดไปนะเพื่อนๆกดไปครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ดาวกระจายของผมก็เป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับยังดีนะมันยังสำเร็จให้ผมนะครับถ้าไม่สำเร็จคือไม่มีคลิปนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพจารึกแล้วก็ขยายกันดีกว่านะครับเพื่อนๆในส่วนจารึกผมก็จะอัพเป็น M โบนก่อนนะครับกดไปนะ ไม่รู้ว่าเหรียญกิลเราจะพอหรือเปล่านะครับ กดไปครับ ผมขอซื้อตาวิพรเพิ่มแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสสำเร็จให้เราอีกนิดนึงก็ยังดีนะครับเพื่อนๆ ขอซื้อไป20เหรียญเลยแล้วกันนะ 18,000 กว่าคิตตันเลยนะครับคิตตันตอนนี้เราเหลืออยู่ล้านคิตตันพอดีเลยนะ น่าจะล้านกว่าๆนั่นแหละ กดรับไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาอัพในส่วนขยายกันต่อนะครับในส่วนขยายผมก็จะอัพเหมือนกันเลยนะฮะก็จะอัพเป็นเอฟเฟกต์ Embo นะ กดไปครับ ไม่ติดด้วยนะครับเพื่อนๆกดไป กดไปครับ เรียบร้อยครับติดแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวขอดูในกระเป๋าสักครู่หนึ่งนะครับมีจารึกแล้วก็ขยายหรือเปล่านะนี่นะครับในส่วนจารึกของผมก็จะมีจารึกแล้วก็ขยาย1ขีดนะก็ขอผสมสักครู่หนึ่งละกันนะครับ อาจจะได้ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยลง KVM สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาอัพอาวุธเงากันต่อนะครับในส่วนจารึกผมก็จะอัพเหมือนเดิมนะครับ M Damage Bonus นะ กดไปครับ กดไป เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ตันแล้วนะในส่วน M Damage Bonus นะฮะและในส่วนต่อไปผมขออัพเป็น M Pen ละกันนะกดไปครับ ให้ติดด้วยนะฮะกดไป กดไปครับ ล้มเหลวด้วยนะ เรียบร้อยครับติดมาแค่1คลิกเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาส่วนขยายกันต่อนะครับในส่วนขยายผมก็จะอัพเป็นตัวเดิมนะครับ Effect M Damage Bonus นะน่าจะได้แค่ 3-4 คลิกนะครับกดไป ไม่สำเร็จด้วยนะ ติดยากอยู่นะครับเพื่อนๆ3คลิกแล้วนะไม่ติดเลยนะครับ โอ้ติดมาแค่1คลิกเท่านั้นนะก็ยังดีนะครับที่ยังติดให้นะในส่วน MATK นะครับกดได้แค่1คลิกนะก็กดไปเลยนะฮะไม่ติดด้วยนะครับในส่วนอิงน่าจะกดไม่ได้นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับในส่วนอาวุธเงาของเรานะน่าจะอัพได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขออัพประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาขอตีบวกกันสักคลิก2คลิกดีกว่านะฮะไหนๆก็อยู่ในเมืองพายอนแล้วนะผมขอตีเป็นทาริสแล้วกันนะครับเพื่อนๆน่าจะได้อยู่ประมาณสัก3คลิกนะครับขอซื้อเป็นหินกันรถดีกว่านะครับไม่อยากเสี่ยงนะสำหรับผมนะครับ กว่าจะตีได้แต่ละคลิกนี่คือค่อนข้างจะลำบากเลยนะสายฟรีนะครับขอซื้อไป16ก้อนนะราคาโคตรแรงเลยนะครับเพื่อนๆ230,000 กว่าคิตตันเลยนะครับกดไป กดไปครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆบวก7นะฮะบวก8ต้องมาแล้วไหมเอาไหมเพื่อนๆบวก8เลยไหมฮะแต่มันใช้ต้อง24ก้อนนะน่าจะประมาณ400,000กว่าๆเลยนะฮะ1คลิกอะเอาไงกันดีครับเนี่ยขอบวกเป็นชิ้นอื่นก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ใช้แค่8ก้อนเท่านั้นนะราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอซื้อไป16ก้อนเลยแล้วกันนะครับจะได้2คลิกนะหวังว่าจะติดนะครับในประดับอิงของเรานะฮะเพื่อนๆ ตอนนี้เหลือ500,000กว่าคิตตันแล้วนะ ร้านคิตตันนี่ใช้แป๊บเดียวเองนะครับกดไป เรียบร้อยครับเพื่อนๆบวก6นะครับ ขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหมกดไปบวก6ไม่ติดนะฮะ ขอซื้ออีก8ก้อนแล้วกันนะครับ กดไป8ก้อนนะตอนนี้เหลือ400,000กว่าคิตตันแล้วนะครับไวมาก เก็บมาต้องนานนะครับ1ล้านคิตตันของเราเนี่ย กดกันต่อนะครับ บวก6ครับ สวยงามครับเพื่อนๆคลิปนี้โคตรคุ้มเลยนะครับบวกติดเยอะมากเลยนะเอาไงกันต่อเนี่ยหินเรามันหมดแล้วด้วยไงหินของผมเหลือ6ก้อนเท่านั้นนะครับมันไม่น่าพอแล้วนะก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอไปกดออฟแมวสัก 2-3 คลิกดีกว่านะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอว่าไปเมืองที่ทำออฟแมวก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเรามากดออฟแมวเอ็มเพนกันต่อนะ ตอนนี้ในส่วนทาริของผมก็ตันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำประดับกันต่อนะ ตอนนี้มันเป็นเวล9นะครับผมยังไม่ได้แก้เป็นเวล10นะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าด้วยนะครับหินของผมก็มีอยู่แค่84ก้อนเท่านั้นนะและคลิกละ6ก้อนด้วยนะฮะ กดไป เวล8ครับ เวล9มาครับเพื่อนๆ เวล10ไม่มาเลยนะ ดีเดฟครับ เวล9ครับ ไม่น่าได้นะครับเพื่อนๆเหลือ24ก้อนแล้วนะ โหดเกิน เวล10ไม่โผล่เลยนะ MDEF ครับ เรียบร้อยแล้วฮะเพื่อนๆคือไม่ได้อะไรเลยนะครับ84ก้อนเนี่ยราคาแรงด้วยนะหินออฟแมวนะฮะก็น่าจะประมาณนี้นะครับในการอัปเดตตัวละครของผมใน EP นี้นะฮะเพื่อนๆของที่ได้มาก็จะเป็นทาริบวก7แล้วก็ประดับบวก6 2ข้างนะครับแล้วก็ในส่วนอาวุธเงาก็จะเป็นอาวุธเงาเวล7นั่นเองนะครับก็หมดไปไม่เท่าไหร่นะในส่วนอาวุธเงานะครับและในส่วน EP หน้านะครับเราก็จะไปอัพอาวุธเงาของเราให้ตันนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะตันนะเดี๋ยวขอเก็บคลิปตันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดิมนะผมยินดีตอบทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะบ๊ายบายครับผม